นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ท่านได้ทรง ตราพระราชบัญญัติป่าชุมชนพุทธศักราช 2562 ซึ่งพวกเรานั้นได้เฝ้ารอนะครับ รอมานานมาก แต่ในระหว่างรอเป็นระยะเวลากว่า 30 ปีเนี่ย พวกเราก็ได้ทำงานร่วมกัน พวกเราในที่นี้แน่นอนที่สุดว่าก็คือกรมป่าไม้โดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และพี่น้องประชาชนที่อยู่ในบริเวณป่าชุมชนทั่วประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง 68 จังหวัด ที่วันนี้เนี่ยท่านได้ประกาศให้ทั่วประเทศและชาวโลกได้รู้แล้วว่าวันนี้คนกับป่าอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข เจ้าหน้าที่กับพี่น้องประชาชน ที่จะต้องอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขก่อน แล้วมันก็จะถึงเกิดแรงบันดาลใจแรงผลักดันให้เกิดการที่จะมีป่าชุมชน อย่างอุดมสมบูรณ์ ไม่มีทางหรอกครับที่หน่วยงานราชการเนี่ยไม่ว่าจะมีเจ้าหน้าที่กี่คน มีท่านอธิบดีกี่ท่าน กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยถ้ามีข้าราชการด้วยพนักงานราชการ พนักงานจ้างเหมาอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าหลายหมื่นคนทั่วประเทศไม่ต่ำกว่า 30,000 คน ไม่มีทางที่เรา 30,000 คนเนี่ยจะทำสร้างทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยให้อุดมสมบูรณ์ได้โดยที่ไม่มีเครือข่ายของพี่น้องประชาชน ผมเองขอแสดงความชื่นชม ท่านรัฐมนตรีวราวุธเองท่านก็ฝากความชื่นชมมาถึงพี่น้องทุกท่านด้วย ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายพี่น้องประชาชนแล้วเครือข่ายของป่าชุมชนทางราชการแล้ว เรายังมีเอกชนที่วันนี้พร้อมที่จะทำงานร่วมกับพวกเรา พร้อมที่จะเป็นแรงขับเคลื่อน พร้อมที่จะช่วยสนับสนุน ผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าวันนี้เราคงไม่ได้ดีใจแค่เรามีพระราชบัญญัติป่าชุมชน แต่สิ่งที่เราจะต้อง ทำต่อก็คือรักษาไว้ ซึ่งความเป็นปึกแผ่น ซึ่งความเป็นพี่เป็นน้อง ซึ่งความเป็นพรรคพวกเดียวกันที่จะสร้างและดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของเรา ให้อยู่คงถาวรในประเทศไทยของเรา เพื่อให้ลูกให้หลานเรานั้นได้มีชีวิตที่สวยงามสดใสต่อไป